และอันนี้สีชมพู
ตอนนี้มี3สี
ตอนนี้เหรอ ใช่แล้วนี่ตอนนี้ทำตัวนี้อยู่
ทำตัวไหน
อันนี้ตัวจิ๋ว
อ้าวมีตัวจิ๋วด้วยเหรอนี่ตัวใหม่
ใช่ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ก็ไปหักงอเป็นลูกไง
แล้วจะขอบคุณพี่อ้อย ขอบคุณพี่จิม
พี่ตรงนี้แหละลูก
ที่พี่อ่ะ <laughs> ไม่ต้องออกถ่ายไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องออก
ที่น้องอ่ะ
เดี๋ยวเขาตัดคลิปออก
น้องไม่อยู่น้องไปกรุงเทพไปสมุทรสงครามเพิ่งกลับพี่ก็ดูแล รับของให้เลี้ยงของให้อย่างดี
ใช่ค่ะพี่อ้อยนี่แหละค่ะพี่เนี่ยรับเอง
เป็นคนเก็บให้
แล้วไม่มีใครอยู่บ้านเลยเขาไปหาหมอโรงพยาบาลลุงยูตกปลาวิ่งมาเลย
วิ่งมารับของ
พี่อ้อยไปอยู่ในห้องน้ำไปสนีมา
แล้วต้องขอบคุณลุงยูด้วย
ยุงยูกูไก่กับแพ็คก็บินกุตะ
อาริกาโตโกไซมัส
โอเค
ขอบคุณที่รับของให้เดี๋ยวจะมาเปิดดูด้วยกันนะ นี่นะคะเป็นของที่แฟนคลับให้มาอีกแล้วนะคะ นี่กูไก่รับด้วยตัวเองเพราะว่าเจอกันนะคะที่ ตลาดน้ำดอนหวายแล้วก็มีนี่แกะแล้วเพราะว่าเป็นกะปิจะต้องแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็มีกล่องข้างล่าง เดี๋ยวจะมาแกะนะคะ
ของล่างเดี๋ยวพี่จะยกให้ดูนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ดู ด้วยโอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะในนี้อีกหนึ่งแล้วมีของน้ำหวานด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแต่ของน้ำหวานกุ๊กไก่จะไม่แกะนะเพราะว่าจะเอาไปให้น้ำหวานแกะเองนะคะมีอันนี้อันเดียวที่จะไม่แกะ สวัสดีค่ะทุกคน กุ๊กไก่เพิ่งมาถึงบ้านได้สักพักนะคะไปกรุงเทพมา แล้วก็ไปเที่ยวสมุทรสงครามมา ทำอะไรมายึกยักยึกยักตรงนี้นี่ไปล้อเลียนเมียอยู่ข้างหลัง
เร็วๆ น้องมิกไปเข้าเลยไปเข้ากล้องเลย
จ๊ะเอ๋
พี่แหน่ คราวนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องของฝากกันนะคะว่ามีใครส่งอะไรมาให้บ้างกล่องนี้กล่องแรกก็แล้วกันเพราะว่าแกะแล้วนะคะ เป็นกะปิมาจากใต้เลยนะกะปิมาจากระนองนะคะ ความจริงอ่ะมาเที่ยวเนี้ยกูไก่กะว่าจะมาซื้อกะปิที่คลองโคนกลับไป
ระนอง
แล้วบังเอิญน้อง ติดตามคลิปมาคุณแม่ของน้องด้วย เขาก็เลยฝากกะปิเอามาให้คุณแม่ทำขายด้วยนะคะแต่ว่าทำขายไม่มากเพราะคุณแม่จับกุ้งเองทำเองหมดเลย
เดี๋ยวชิมตอนนี้เลยค่ะ
ต้องชิมพี่สาวบอกเราต้องชิม
เดี๋ยวพี่ขอชิมนิดนึง
นี่นะคะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะจากน้องๆ FC ของน้องกุ๊กไก่นะคะนี่พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยวขอชิมกะปิก่อนค่ะ เอาไม่
ลุงยูทำอะไร
เอาต้องชิมแบบสดๆก่อน
สมาคมแกล้งเมีย
อร่อยมากไม่เค็ม
ไม่เค็มเลยใช่ไหม
รสชาติดีมากหูแต่ว่าพี่นี่เป็นกะปิเคย
ใช่ไหม
กุ้งก็เคยไม่รู้เหมือนเคยเลย
น่ะ หอมอ่ะ
หอมมากเลย
ใช่กินอันนี้กินอันนี้ใช่ใช่กิน
กินสิ ให้ลุงยูหน่อย
Voglio sentire.
อ่ะ
เอาลุงยู อ่ะ โอ้ยที่อยู่ไม่ใช่ง่าย อ่ะโออิชิ
ดูหน้าไม่เอาใจนะคะไม่มีการเอาใจนะ
สำหรับน้อง FC ของน้องกุ๊กไก่นะคะขอบคุณนะคะอร่อย
นี่ของเขาอร่อยมาก อร่อยจริงๆ
อุ้ยพี่อ้อยชอบจังเลยเดี๋ยวพี่อ้อยห่อไปมะยมอีกเลย เดี๋ยวไม่ ห่อไปมะยมจิ้ม
อร่อยอร่อยลุงยูชิมยัง
อร่อยมากเลย
ที่รัก อร่อยจริงๆ
แฟนพี่อ้อยคนญี่ปุ่นก็อร่อยนะคะเนี่ย
ลุงยูชิมแล้วอร่อยใช่ไหม
อร่อย
พี่อ้อยเชื่อไหมหนูอยู่อิตาลีนะ
อร่อยอร่อย นี่
È buono, è vero.
ไม่มีกินดีๆนะกะปิอ่ะ
กุ๊กไก่ จิ้มพริกแบบอะไรแบบไอ้คน อีสาน
Non è neanche troppo salato, eh.
โอ้ยมันเผ็ด
ไม่ก็ทำอย่างเงี้ยเฝออะไรอย่างเงี้ยที่ไปประเทศลาวอ่ะก็จะนี่จิ้มกินเล่นนะ
กินไม่ได้ อ๋อ จิ้มกับกะปิเนี่ยเห รอ
Oh, faglielo prima.
เนี่ย
พี่ติดใจ
E ti garba Leo quella
ลาวสื่อ
พี่ติดใจแล้วอะ
che
เชื่อคนลาวก็กินแบบนี้นี่ไง ก็กะปิจิ้มพริกเนี่ย
อยู่อิตาลีกะปิดีๆไม่มีกินนะเวลาจะทำแกงอะไรต้องเอากะปิมาละลายน้ำแล้วเอาน้ำมันอะ
อืม อร่อย คนลาวเขากินพริกจิ้มกะปิใช่
นี่อร่อยอะ แล้วรู้เลยคุณแม่ทำสะอาดด้วยอะรู้เลยคุณแม่ทำสะอาด
มันรสชาติดีมากเลยอร่อยอร่อย อร่อย อืม
Mm, mm.
กล่องนี้มาจากพี่หมูนะคะพี่หมูดูกุ๊กไก่มานานแล้วเหมือนกันหามีดแกะก่อน มาดูว่าพี่หมูส่งอะไรมาให้
อืม
มีจดหมายมาให้ด้วย
Questa magari leggitela per te.
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านดังอ่านในใจ
อ่านในใจอ่านในใจ
อืม
พี่หมูน่ารักมากนะคะน่ารักมากๆพี่หมูซื้อมีด ตัดขาเห็ดมาให้ มีดแกะสลักนั่นเอง
Questa marca la conosco. Questa marca la conosco. Kiwi.
ดูเห็นน่ารักมากเลยอ่ะซึ้งใจมากโอ้
น้ำไมพี่หมูพี่หมู
Oh,
16 เล่ม โหเนี่ยคือแบบ นี่คือแบบแฟนคลับที่ดูกันมานานนะคะพี่รู้ว่าเรามาไทยอ่ะกุ๊กไก่คือตั้งใจมาซื้อมีดแกะสลักตัวนี้กลับไปนะ
อืม พี่โนโกะ
Tac, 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 tac.
ที่อิตาลีไม่มีแบบนี้นะของไทยคุณภาพดีมาก
พี่โนโกะว่า พี่โนโกะว่า 一番熱くないと
ขอบคุณพี่หมูมากเลยนะคะ
で小さい簡単な誕生日ですねFC
กล่องนี้เป็นของพี่อ้อยนิสา
กุ๊กไก่โอเก๊กหลัง
พี่อ้อยนะคะชื่อเหมือนพี่สาวของกุ๊กไก่เลยชื่อพี่อ้อยเหมือนกันพี่อ้อยนิสาเนี่ยเป็นแฟนคลับหนึ่งในแฟนคลับรุ่นแรกเลยจะว่าเป็นคนแรกๆก็ว่าได้ที่ดูกุ๊กไก่มาตั้งแต่เปิดช่อง14 พฤษภาคม พ.ศ. 2018 จนถึงทุกวันนี้นะ น่ารักมากเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยนะคะเวลามีอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรที่เราออกคลิปไปพี่อ้อยก็จะเตือนมาตลอดว่าแบบนี้มันไม่ควรนะ ครั้งหนึ่งอะจำได้แม่นเลยเราทำอะไรไม่รู้แล้วก็เอาทัพพีอะมาชิมตักเอาทัพพีตักกิน เขาก็บอกว่าไม่ควรนะต้องใช้ช้อนมันไม่สุภาพ่โบราณเขาถือ
ใช ใช่แล้วออกไม่แล้วออก YouTube มันต้อง
ใช่นี่ก็เหมือนกัน
เอาช้อนชิม
คนนี้เหมือนกันเลยมีหน้าชื่อเหมือนกัน
พูด ตะแลน
แรนแรนวู้
Una maglia? Bellissima.
เสื้อ แกะดูเลยสีชมพูด้วยไม่มีเสื้อสีนี้ ไม่เคยมีเสื้อสีชมพู
Anche di marca, eh. Enzo.
โอ้โห
ข้าวสวย
Bellina.
สวยน่ารักมากเลย
ของเคนโซ่
น่ารักน่ารักมาก โอ้ยขอบคุณนะคะพี่อ้อยแม่อยากได้ไหม
แม่อยากได้ไหม
สีถูกใจมากเลย
ประเทศไทยร้อน
はい。
สีถูกใจมากเลย ขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยนะคะ
อันนี้ของเคนโซ่ทาใกล้นะเนี่ย
Bellina.
สวยมาก
日本人の
น่ารักมากเลยอ่ะ
おばはんが。
ใช่ใช่
ทุกคนน่ารักมากจริง ๆ แล้วก็กล่องสุดท้ายนะคะ ณ ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมีน้องจากภาคเหนือส่งแคบหมูมาให้อีกยังมาไม่ถึงนะ ถ้าถึงเราก็ ไม่มีใครอยู่บ้านมีแม่เนาะเดี๋ยวแม่รับของให้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพัทยาต่อนะคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ใช่ใช่
ฟังเลยอ่ะลูกค้า
元気に
อืมกุ๊กไก่ไอ้ไม่ใช่กุ๊กไก่ลุงยูบอกว่าพี่อ้อยอย่าพูดเยอะไอ้กุ๊กไก่เนี่ยทำ YouTube เดี๋ยวเสียงเธอจะดังกว่ากุ๊กไก่
พูดได้พูดได้
น้องมิกเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ใช่
ไม่เป็นไรใช่ไหมโอ้โห
เออใช่ครับ
น้องมิกนี่เก่งมากเลย
いなくなっちゃう。
Io sei a casa, ma
เออเนอะ
per tutto.
เขาบอกพี่อ้อยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำ YouTube ไม่ถูก
ไม่เป็นไร
全部全部こうカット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 。
มิกบอกพูดได้ไม่เป็นไร
พูดได้พูดได้
อ่าใช่
ไม่เป็นไรค่ะใช่
それはそれで大変じゃん。
แอนแอน
เดี๋ยวถามลุงยูก่อน
โอ้ FC ครับ
อันนี้ของ
พี่อ้อยหนูจะถามลุงยูลุงยูจะเข้าใจไหม
คนชื่ออะไรคะ
อ่ะ
ลุงยูคะ
ฟังฟัง
พี่อ้อยหรือลุงมิกใครพูดมากกว่ากัน
同じ
ใครพูดมากกว่า
喋るってこと？
คุณมิโกะ
คุณมิกเหรอ
เข้าใจเข้าใจ
จริงเหรอ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้ว
ไม่ใช่มั้ง
รู้
โอนได้ยี่
รู้แล้วรู้แล้ว
อ้าวนี่
เหมือนกัน
ไอ้อ้อยไก่ก็ต้องบอกว่าลุงมิก
เขาบอกว่าญี่ปุ่นกับไทยอ่ะ
日本もタイも一緒でしょだ。
อยู่ที่โน่นก็พูดเหมือนกันพูดเก่งเหมือนเดิม
อ่า
อยู่ประเทศภาษาญี่ปุ่นก็เก่งไทยก็เก่ง
อ๋อ
เขาบอกเหมือนกันเขาบอก
ลุงยูคะลุงมิกไม่พูดมากเหรอ พูดมากนะ
うん。
พูดมากนี่พูดมาก
ลุงมิกมิกจังไปจะไปรู้ ผู้ซื้อ
普通。
ชาเบซิงี้
喋りすぎあんたね。
You win, you win.
สู้กูไม่ถูกไม่ได้อะ
แหม
Yeah, you win.
เขาบอกว่าน้องมิกอ่ะพูดปกติ
เองอย่ามาถ่ายพี่นะพี่แปลงร่างอยู่
ธรรมดาแต่พี่อ้อยพูดมากพูด
โอ้
ออก
เขารู้ว่าทำงานอยู่ได้ได้ได้
เยอะ กุ๊กไก่วะกุ๊กไก่
違うよ。世界に言った方がいいかもしれない。
กุ๊กไก่พูดเยอะไหมกุ๊กไก่
Però
目が覚めたらずーっとだって言った方がいいよ。
io.
อย่าหาเพื่อน อย่าหาเพื่อน <laughs> อย่ามาถามว่ากุ๊กไก่พูดเยอะเปล่า
เออ อะไรคะแอ
มาเปิดกล่องสนุกสนานกันมา
นแอ นเต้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 น
อันนี้ใครคะ
อันนี้นะคะเป็นของน้องแนทนะคะ ที่เตรียมทำไว้ตั้งแต่ปีพศ 2019 น้องเพิ่งเริ่มเพราะว่าคิดว่าเราจะไป 2020 อ่ะคิดว่าเราจะไปพศกลับมาไทยพศ 2020 เราติดโควิดเนาะ งานเป็นงานฝีมือนะคะน้องแนททำเอง มีจดหมายด้วยน้องส่งข้อความมาบอก
จากจังหวัดอะไรคะ
ไม่กล้าอ่านกลัวน้ำตาจีไหลเดี๋ยวจะไปอ่านคนเดียวนะน้องแนท ว่ามันกลัวซึ้ง 101นี่มีอันนี้ของพี่กุ๊กไก่
จากจังหวัดไหนวะ เอา
Io questo da fare.
เปิดดูน้องบอกว่าเอาไว้ให้ใส่ตอนหาเห็ดนะคะอากาศเย็น
Bellini.
โอ้ยสวยมากเล
เอาใส่ให้ดูดิ
เดี๋ยวเอาของมาก่อน
Bellini.
โอเคเลยสวยด้วย
โอ้ยน่ารักมาก
เออสำหรับหน้าหนาวโอเคเลยค่ะ
หนูจะใส่ไปพัทยา จะร้อนไปไหม
ไม่ร้อน
เราไปใส่ที่อิตาลีใช่ไหม อุ้ย
In Italia questi tu li porti, specialmente nel periodo invernale.
น่ารักมาก เห็นไหมลุงมิบอกใส่หน้าหนาวสวยมาก
Cioè,
สวยมากน้องคนมีฝีมืออ่ะ
เอาใส่สองลูกเลยให้เขาเห็น
bellini.
อุ้ยผักไม่ตั้งสองลูกแน่คิดว่าลูกเดียวอ่ะ
È brava, Dio buono, se l'ha fatti a lei a mano.
ใช่ใช่
น่าสวยดี
เดี๋ยว
Bellini,
ใช่ น่ารักมากเลย
bellini, anche loro.
น่าสวยดีนี่
สวยอ่ะ เห็นไหม โอ้ยน่ารักมากเลย เดี๋ยวมัดผมกันไม่ต้องมัดก็ได้
เป็นสวยแล้วธรรมชาติก็ธรรมชาติ
เขาทำเองเขาทำเองแม่ แล้วนี่ของใครเอ่ย อุ้ยน้องให้มาหลายชิ้นเลยอ่ะ นี่คือที่ผูกผม อันนี้ไม่มีชื่อบอก เนี่ยน้ำหวานใช้น้ำหวานเคยซื้อ ที่อิตาลีนะคะแต่ไม่ใช่แบบนี้เขาอยากได้แบบนี้น้องฝีมือดีมากเลยแล้วเป็นสีโปรดด้วยผูกผม
ก็ทำสวยนะ เอา เอาเคไม่โอเคเลย นี่ไงสำหรับรีสอร์ททำกับข้าวกับปลาเออ
แบบ ไม่ใช่เราทำถูกก็เปล่าวะพี่นี่
ก็สวยไงใช่ก็ถูกแล้ว
ใช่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 
ถูกปะ
สำหรับทำอาหารไง
นี่สวยมาก
Questi sono fatti tutti a mano.
ใช่
เอาก็ต้องลองให้ถูกที่สิว่าเขาใส่ยังไง
อันนี้ผ้าพันคอ
มันคอ
ผ้าพันคอ
Guarda bellina anche la ciantina.
สีสวยมากเลย
อุ้ยเขาถักเองเนาะ
Senti, ma che massiccia.
ถักมือสิเขาถักไอ้นี่ไงใช้ไอ้
เขาทำเอง
เนี่ยไม้
Questi di vero fanno comodo, guarda.
เรื่อย
งานฝีมือล้วนๆเลยอะ
ลองพันให้เขาดูหน่อยดิพันคออ่ะแหมก็จะได้ ของเขาให้มาแล้วก็
เดี๋ยว ไปถึงอิตาลีแล้วหน้าหนาวเมื่อไหร่จะแต่งแล้วก็ส่งรูปให้น้องดูให้น้องแน
Bellino.
โอเคพอ
ทดู
ไปหันไปข้างหลังอันนึงมา
Bellino. È brava questa donna,
อุ้ยแล้วเหมาะพอดีเลยอ่ะพอดีไม่ต้องแบบไอ้นั่นเลยอ่ะเนี่ย
เขาจะใส่แบบนี้
แล้วก็ใส่เสื้อทับเนาะเห็นไหมเหมือนหน้าหนาวอุ้ยน้องแนทใจดีกับ พี่มากๆเลยมีของ แม่พี่มิกมาด้วยนะ นี่ยังไม่หมดยังไม่หมด
Ma quanti ne ha fatti? Oh, oh.
มีคนละชุดละชุดแน่เลยเนี่ย
自分で作るんかね。
หลายชิ้น
เอฟโอเค
ไม่อันนั้นรวมกันนะรวมกัน
อิสโมคุเมของกุ๊กไก่
เขาบอกว่าสีเขียวอ่ะของหนูเขารู้ว่าหนูชอบสีเขียวสีน้ำตาลอ่ะของพี่มิก
ไอ้ยูทูบบี ไม่อิสโมกุ น่า
หนูเอา
Bellini,
กิมจิประกาศ
มาลองใส่น่ะ
だけど
โอ
อ๋อเอา
だってこれ
เคสั่งมิไต
ของมิกไปใส่
自分で
ใช่
เอาให้ตะพิกใส่
作るでしょ。
โซ่ญี่ปุ่นเทสกุ
แล้วถ่ายสิหวังอ่ะ
bellini. Questo è verde, a te ti garba il
สวย มากเลย
นี่
verde,
ใช่
นี่ของไอ้ไก่
eh. Ma lei lo sapeva che ti garba il verde.
ใช่ใช่
มิกนี่ของมิกอ่ะ
Ah!
Quelli sono tue
Quindi,
เอามิกใส่ดิ
sai, infatti questa ha ragione, vedi?
ต้องใส่สิมาใส่ให้น้องดูหน่อย
เอ้ยสีนี้ไหมสีนี้ไหม
เอาถ่ายเลยน้องมิกมาถ่ายโอ้โหหล่อมากเลย
ของลุงมิกกับสองลูกมานี่
เอาถ่าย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 ื
อ ม
Quindi bellini, amore.
ขอบคุณครับ
Copum cap.
น่ารักอ่ะ
โอเค
Bellini davvero.
ไม่แล้วน้องรู้หนูชอบสีเขียวไง นี่ดูใบนี้สะก่อน
แสดงว่าอันนี้ของน้ำหวานว่ะ
ของน่าจะเป็นของลุงมิกหมดเลยอ่ะ
สองใบ
สองใบนั้นอ่ะ
Guarda, è brava, eh.
อันนี้ก็อีก
ลุงมิกบอกฝีมือดี
อันนี้ก็อีกทรงหนึ่ง
โอ้ยแต่แล้วชอบสีเขียวมากเลยอ่ะ หนูมันชอบสีเขียวด้วย
Bellini.
น่ารักอ่ะ
Mm.
น้องแนททำขายได้เลย ถ้าทำขายเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะโฆษณาให้ เลย
Cioè, qui c'è passato,
ฝีมือเขาดีจริง
す ごい
ci vuole del tempo per fare tutte queste cose.
ๆใช่ใช่
วงนี้สวยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เฮียเสียงนะ
Oh.
イタリアも寒いと思われてるんだね。
ที่รองแก้ว
Questi sono sottobicchieri.
ใช่ อันนี้เป็นที่รองแก้วนะคะ
Ah,
何ですか？
อุ้ยน่ารักมากเลย
เขาคุยไง
bellini.
สวยมาก
こうしてね。
สวยมากจริง และนี่คือของแม่พี่มิกนะคะ
Bravo.
นี่ per la tua mamma
Anche?
Ha detto per la tua mamma
Ringrazia, ringrazia.
ขอบคุณมากๆเลย
Bellini.
ขยันถักแล้วคนชอบนะเนี่ย
Guarda bellini.
ต้องคนใจรักนะชอบ
เขาขายเขาขายได้เลยเนี่ย
คนใจรักนะคน
ขายได้เลยนะฝีมือเขา
เขาขายได้เลย
ชอบ
ดีเลยอ่ะ
コーヒーね。
สวย อ่ะ
Bravo, bravo.
ด้านหัตถกรรมนี่เลยเนี่ย
เขาขายอยู่ป่ะไม่รู้
หมดแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆที่ส่งของมาให้
Guarda, sono bellini.
ช่องกุ๊กไก่เป็นช่องเล็กๆนะคะ แต่ไม่คิดว่าแฟนคลับจะรักเราขนาดนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลย
できる。いや、できるな、こっちは。
กูก็แบบ
ก็เวลายังมีอีกไม่มาก
ทำ
เดี๋ยวจะไปพัทยาอีก3วันนะ
だってこれ一回編んだやつをつなげ
กลับมาก็จะมาใช้เวลาอยู่กับครอบครัว
มาม่าจะเช้าหวาน
แล้วก็ หลานที่จะเดินทางไกลมาหานะคะ เราก็อยากใช้เวลาร่วมกันเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณทุกคนจากใจอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลย